เรื่องราวของรูดอลฟกวางเรนเดียร์จมูกแดงเกิดจากปลายปากกานักเขียนโฆษณาที่แม่ขณะนั้นภรรยาของเขากำลังป่วยหนักแต่เขาก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะเขียนเรื่องนี้ให้เสร็จนิทานเด็กขายดีเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ให้มุมมองน่ารักน่ารักของเจ้ากวางเรนเดียคู่ใจซันตาคลอสเท่านั้นแต่ยังแฝงความคิดแบบอเมริกันดรีมเอาไว้ได้อย่างแนบเนียนพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ในฮิสทอกตอนที่ร้1ความลับของรูดอลฟ สวัสดีครับพบกับ His Talk ก y บเชยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนรำดาวกวางเรนเดียรเก้าตัวที่ทำหน้าที่ลากเลื่อนหิมะของซานต้าเหาะลอยและล่องไปบนฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะคุ้นเคยกับชื่อรูดอฟเจ้ากวางน้อยตัวที่9ที่แม้จะเป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มนี้แต่รูดอฟกลับได้เป็นจ่าฝูงพาซานต้าไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆทั่วโลก รูดอฟเป็นตัวละครที่โรเบิร์ตเลวิสเมย์หรือบ๊อบเมย์นักวาดการ์ตูนคนที่อยู่ด้านขวาของปกรายการตอนนี้เป็นผู้วาดขึ้นนะครับเอกลักษณ์ของรูดอฟที่ทุกคนจดจําได้นั่นก็คือจมูกสีแดงที่มีแสงสุกสว่างซึ่งทําหน้าที่เหมือนกับเครื่องนําทางให้กับกวางเรนเดียร์และซานตา้าฝ่าสภาพอากาศอันโหดร้ายของฤดูหนาวไปยังจุดมุ่งหมายได้ทันในค่ําก่อนถึงวันคริสต์มาสหรือวันคริสต์มาสอีฟนั่นเอง วันนี้ฮิสตอตอนที่121ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของปี2563จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับความลับที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวของเจ้ารูดอฟกันครับเรื่องราวของรูดอฟเนี่ยถือกำเนิดขึ้นหลังสัปดาห์แรกของปี1939ผ่านไปได้ไมนะ่นานเมื่อบริษัทมอนกเมอรีวอร์ดซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครชิคาโกวางแผนสำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงในอีก11เดือนข้างหน้า ในที่ประชุมบริษัทนะครับก็มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะนิยมซื้อสมุดภาพระบายสีให้เด็กๆไป็นของขวัญแต่บริษัทเนี่ยมีนโยบายว่าจากสภาพเศรษฐกิจในเวลานั้นซึ่งในยุโรปก็เริ่มเข้าสู่สงครามโลกครั้ง,งที่2มาระยะหนึงแล้ว แม้ว่าจะไม่มีผลกระทบโดยตรงแต่สหรัฐก็เพิ่งผ่านช่วงเวลาเลวร้ายก็คือภาวะเศรษฐกิจตกต,กต่ำหรือ The Great Depression มาได้ไม่นานดังนั้นที่ประชุมจึงเห็นว่าควรจะมีแผนรองรับโดยการออกสินค้าใหม่ที่มีราคาถูกลงเพื่อเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นและที่สําคัญคือต้องเป็นสินค้าในเทศกาลคริสต์มาสที่สามารถดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วยอืมโจทย์แบบนี้ก็ถือว่ายากไม่ใช่เล่นนะครับ โรเบิร์ตเมย์คนเขียนโฆษณาของบริษัทได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจก์นี้ในเวลานั้นตัวเขาเองก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่หรอกครับไม่ใช่เพราะจากสภาพเศรษฐกิจหรือสถานการณ์โลกนะแต่เพราะขณะนั้นเนี่ยภรรยาของเขากําลังป่วยด้วยโรคมะเรง็งค่าใช้จ่ายที่สูงมากทําให้ครอบครัวของเขาต้องเป็นหนี้เป็นสินแน่นอนครับเมื่อได้รับมอบหมายให้ทําโปรเจก์นี้เขาก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะทําแต่เขาแอบกังวลอยู่เือนกันนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดโฆษณาเสื้อผ้าผู้ชายเป็นหลัก งานคิดเรื่องหนังสือเด็กแถมยังเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับสัตว์ด้วยก็พูดตรงๆน,นะครับว่าไม่ใช่งานที่เขาถนัดสักเท่าไหร่โรเบิร์ตเมย์ใช้เวลาส่วนใหญ่ปฏิปต่อเรื่องราวที่เขาเคยพบเห็นมา mm hmm. เขาคิดถึงกวางเรนเดียร์ที่โดยธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่รวมกันมีจ่าฝูงเป็นผู้นําเมย์จำได้ว่าทุกครั้งที่บาบาร่าลูกสาววัยสี่ขวบของเขาไปสวนสัตว์เนี่ยเธอจะชอบใจมากเมื่อเห็นกวางเรนเดียร์เดินและวิ่งตามกันไปแถวๆ และอยู่มาวันหนึ่งครับใน,นขณะที่เมเดินอยู่แถวทะเลสาบมิชิแกนซึ่งขณะนั้นมีหมอกลงหนาจัดเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาว่ากวางเรนเดียร์ที่เป็นตัวจ่าฝูงเนี่ยต้องมีความพิเศษแตกต่างจากตัวอื่นๆสิ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของจมูกที่มีแสงสีแดงสดใสที่แม้จะดูว่าเป็นความผิดปกติต่างไปจากกวางเรนเดียตัวอื่นๆแต่เจ้าจมูกสีแดงเนี่ยก็มีหน้าที่พิเศษของมันก็คือทําหน้าที่เหมือนกับระบบไฟนําร่องของเครื่องบินเมคิดว่าจมูกสีแดงที่เป็นความพิเศษเนี่แหละครับที่ทำให้เลื่อนหิมาของซานต้าไปถึงจุดหมายได้ถูกต้องและทันเวลาทุกครั้ง ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการตั้งชื่อกันบ้างเขาเขียนชื่อกวางเรนเดียพิเศษตัวนี้เนี่ยลงในกระดาษหลายต่อหลายชื่อนะครับทั้งโรโล่เรจิโน่โรดนี่และก็โรมิโอแต่ในที่สุดเขาก็เลือกชื่อรูดอล์ฟซึ่งเป็นที่มาของชื่อรูดอล์ฟเดอะเรดโนสเรเดียนั่นเองตลอดเรือรร้อนปี1939โรเบิร์ตเมย์ทำงานสร้างเรื่องราวของเจ้ารูดอล์ฟท่ามกลางอาการเจ็บป่วยของภรรยาที่สุดลงเรื่อยๆ และในที่สุดเธอก็จากไปด้วยโรคมะเร็งในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันเมื่อหัวหน้างานได้ทราบข่าวเขาก็เข้าใจความรู้สึกของเมในเวลานั้นเป็นอย่างดีหัวหน้าพยายามปลอบใจและบอกกับเมว่าเขาจะส่งต่องานนี้ให้กับคนอื่นๆไปทําก็ได้นะเพื่อจะได้มีเวลาพักผ่อนกายและใจแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เมในฐานะพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกสาวหนึ่งคนกลับปฏิเสธข้อเสนอของหัวหน้าเขายืนยันว่าจะไม่ให้ใครทำงานชิ้นนี้ซึ่งขณะนั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเด็ดขาดจากนั้นก็เร่งมือจนในที่สุดเรื่องราวของรูดรอบก็เสร็จสมบูรณ์ในเดือนสิงหาคมปี1939 นิทานเด็กเรื่อง Rudolph the Red-nosed Reindeer เปิดตัวด้วยบทกวีชื่อการมาเยือนของนักบุญนิโคลสัสหรือ A Visit from St. n i c h คลัสของเครมองครากมัวนักเขียนชาวอเมริกันตรงนี้ต้องทำเสียงเหมือนกับการเล่านิทานสำหรับเด็กใช่ไหมครับก่อนถึงวันคริสต์มาสเหล่ากวางเรนเดียหยอกล้อกันไปตามเนินเขาต่างๆพวกมันหกเมนตีลักากันอย่างสนุกสนาน และนั่นก็คือประโยคเปิดของนิทานเรื่อง r รู d o l เ h อ e e ร n o นต r e i เดียนนะครับขณะเดียวกันเรื่องราวของ Rudolph ก็ยังได้รับอิทธิพลจากนิทานนางฟ้าหรือเทพนิยายของฮันน Christian นแอนเดอร์เซเรื่องลูกเป็ดขี้เล่หรือ The u l l y Duckling รวมไปถึงยังสอดแทรกประสบการณ์ในวัยเด็กของโ o เบิร์ตเที่เขาเคยถูกครูใหญ่ในโรงเรียนประถมเนี่ยเสียดสีจากการที่เขาเป็นเด็กตัวเล็กและขี้อายเอาไว้ด้วย เมยเคยให้สัมภาษณ์ในปี1975หรือ36ปีหลังจากที่รูดอล์ฟ,ฟถือกำเนิดขึ้นมาว่าเขากับเจ้ากวางน้อยตัวนี้เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันเขาเป็นเด็กตัวเล็กที่สุดในห้องขี้โรคอ่อนแอขี้อายไม่ชอบสูงสิงกับใครและเวลามีการแข่งขันหรือมีงานอะไรในโรงเรียนเนี่ยนะครับ <S <s ก็มักจะไม่ค่อยมีคนชวนเข้าไปร่วมสักเท่าไหร่หรอก ทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยดูเรื่องราวของรูดอฟที่นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ซึ่งออกฉายครั้งแรกในปี1964แล้วก็ยังมีให้พบเห็นได้เรื่อยๆในช่วงวันคริสต์มาสรวมไปถึงถ้าหาบนสื่อออนไลน์ก็เชื่อแน่ว่ามีให้ชมกันอย่างแน่นอนซึ่งถ้าใครเคยดูนะครับก็จะพบว่าภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนั้นเนี่ยต่างไปจากเรื่องเดิมที่เมยเขียนไว้ในปี1939อยู่ไม่น้อย เพราะต้นฉบับเดิมเนี่ยไม่มีเจ้าเอลเฮอร์มีไม่มีปีศาจหิมะหรือแม้แต่ไม่มีดินแดนของเล่นประหลาดแต่เมเนเขาเขียนให้เจ้ารูดอฟกวางน้อยของเราเนี่ยถูกเพื่อนๆในฝูงเสียดสีประชดประชันถึงจมูกของมันที่นับวันจะมีสีแดงมากขึ้นทุกทีทุกทีและมันยังต้องถอนตัวจากการเข้าร่วมแข่งขันกีฬากวางเรนเดียหรือเดอะเรนเดียเกมส์อีกด้วย ตามเรื่องเดิมเนี่ยนะครับรูดอบไม่ได้อยู่ที่คั้วโลกเหนือนะแต่อาศัยอยู่ในบ้านของซันตาคลอสมันต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับหมอกหนาๆเพื่อนําของขวัญไปส่งให้ถึงมือเด็กๆได้ทันเวลาและในที่สุดมันก็รู้ว่าจมูกสีแดงของมันนี่แหละที่เป็นความพิเศษและเป็นสิ่งสําคัญที่ทําให้ภารกิจส่งมอบของขวัญในค่ําก่อนถึงวันคริสต์มาสสาเร็จลงได้โดยสมบูรณ์ ในที่สุดหนังสือนิทานเด็กประกอบภาพขนาด32หน้าก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างบริษัทมอนกาเมอรี่วอร์ดที่เมย์ทำงานอยู่เนี่ยคาดหวังกับหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างสูงจึงจัดการให้กระจายไปวางจำหน่ายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆถึง620แห่งพร้อมๆกับการโฆษณาทางหนังสือพิมพ์และทำใบปลิวแจกอย่างกว้างขวางจนถึงกับมีคนพูดว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นโฉมหน้าใหม่ของสินค้าคริสต์มาสที่เกิดมาเพื่อบุกตลาดของขวัญทั่วประเทศอย่างแท้จริง แต่จริงๆถ้าจะว่าไปนะครับคุณผู้ฟังครับที่เขาพูดมาก็ใช่จะเป็นการโฆษณาเกินจริงนะครับเพราะอะไรเหรอครับคุณผู้ฟังครับก็เพราะว่าเฉพาะในปี1939ปีเดียวที่หนังสือ r รูดอบเดอะเรดโนดเรนเดียออกวางจําหน่ายเป็นครั้งแรกเนี่ยสามารถขายได้ถึง2ล้าน4แสนเล่ม ยอดขายขนาดนี้เนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยวางแผนที่จะพิมพ์ซ้ำอีกล้าน6แสนเล่มในปีถัดมาแต่สถานการณ์ก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่โปรเจกต์ดังกล่าวเนี่ยจึงต้องชะง,งักไปเพราะขณะนั้นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เริ่มรุนแรงมากขึ้นส่งผลกระทบให้กระดาษขาดแคลนอย่างหนักหนังสือนิทานเรื่องนี้จึงต้องเลื่อนการจัดพิมพ์ออกไปจนก,กระทั่งสงครามยุติลงและในที่สุดรูดอฟก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในปี1946 บริษัทมอนกอเมอรี่ที่รู้ว่าเด็กๆต่างเฝ้ารอเจ้ากวางเรนเดียร์ตัวนี้ก็ตัดสินใจพิมพ์หนังสือนิานเรื่องนี้ถึง3 6 0ล้านแสเล่มจากนั้นไม่นานโรเบิร์ตเมย์ผู้สร้างรูดอฟก็แต่งงานอีกครั้งกับพนักงานในบริษัทเดียวกันแต่สถานะทางการเงินของเขาก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ในปี1947 ผู้บริหารบริษัทซึ่งขณะนั้นมองว่ากระแสะความนิยมของรูดอฟเริ่มตกลงแล้วไม่น่าจะทําเงินได้ดีเหมือนเมื่อก่อนก็เลยไม่รู้อะไรดนใจนะฮะปรากฏว่าผู้บริหารบริษัทเนี่ยตัดสินใจเซ็นยกลิขสิทธิ์นิทานเรื่อง r รูดอฟเดอะเรดโนดเรนเดียให้เมย์ซึ่งบางคนมองว่านี่แหละครับคือของขวัญคริสต์มาสส,สำหรับเมย์อย่างแท้จริง เพราะการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้เมย์กลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวและขณะเดียวกันก็มีการผลิตสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับเจ้า,จารูดอฟออกมา,มามากมายครับทั้งเกมกระดาษต่อภาพหรือว่าจิ๊กซอกล้องดูภาพสามมิติลูกโลกหิมะใสๆที่มีรูดอบและก็ซานต้าอยู่ข้างในรวมไปถึงถ้วยเครื่องดื่มหรือแม้แต่รองเท้าแตะสําหรับสวมในบ้านที่ทําด้วยหนังหุ้มด้วยขนแกะนุ่ม เอ้าวไหนๆก็พูดเรื่องรูดอฟฉบับหนังสือนิทานไปแล้วถ้าไม่พูดถึงเพลงชื่อเดียวกันกับหนังสือเล่มนั้นซึ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายจนถูกจัดเป็นหนึ่งในเพลงชุดคริสต์มาสซองก็คงไม่ครบถ้วนใช่ไหมครับงั้นเอางี้ดีกว่าเราไปทําความรู้จักกับเพลงนี้กันเลยครับปี1949จอนนี่มาร์กนักแต่งเพลงซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาเม์ก็นำาเรื่องราวของเจ้ากวางรูดอฟไปแต่งเป็นเพลงขึ้นมา ที่แรกก็ตั้งใจว่าจะให้บิงคอสบี้นักร้องดังในเวลานั้นได้เป็นผู้ร้องเพลงนี้นะครับแต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นออว o นกรูเวอร์หรือจีนออทรีที่มีฉายาว่าเดอะซิงกิ้งคาวบอยเป็นผู้ร้องแทนออทรียังมีผลงานเพลงที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสซึ่งเรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็น Frosty the Snowman, Here ฮียค s s ซานตาคลอสและ Up on the House Top เป็นต้นนะครับ แล้วว่าเฉพาะเพลง Rudolf the Red n o s e Reindeer ที่ออกวางจำหน่ายในเดือนกันยายนปี1949นั้นนะ่ะก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากครับแผ่นเสียงของเพลงนี้ขายได้ถึง2ล้านแผ่นในปีแรกและยังคงเป็นหนึ่งในเพลงขายดีตลอดการมาจนกระทั่งปัจจุบันจากคนที่มีปัญหาด้านการเงินสามารถปลดหนี้ปลดสินและขยับฐานะร่ำรวยขึ้นมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว เรื่องนี้จะเรียกว่าโชคช่วยหรือว่ารูดอฟช่วยก็ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆรายได้จากเพลงและสินค้าที่เกี่ยวข้องกับรูดอฟทำให้โรเบิร์ตเมกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาเขาออกจากบริษัทมอนการเมอรีวอร์ดเพื่อบริหารกิจการของตัวเองในปี1951แต่8ปีหลังจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปทำงานที่เดิมและก็เป็นนักเขียนบทโฆษณาอยู่จนกระทั่งเษียอายุในปี1971 เมยเสียชีวิตในอีกหปีถัดมาก็คือปี1976ขณะอายุได้71ปีเรื่องราวของรูดอฟเจ้ากวางเรนเดียน้อยจมูกแดงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของตำนานสมัยใหม่และเป็นตัวอย่างของการเอาชนะอุปสรรคยอมรับความแตกต่างความพิเศษและเห็นคุณค่าของความสามารถของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี และเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับในเวลาต่อมาเนี่ยมีคนวิเคราะห์ว่าเรื่องราวของรูดอฟเนี่ยเป็นหนึ่งในผลผลิตของแนวคิดเรื่องฝันอเมริกันหรืออเมริกันรีมที่แฝงอยู่ในเรื่องนี้ได้อย่างแนบเนียน ทั้งนี้นะครับแนวคิดเรื่องเมริกันดรีมเนี่ยวางอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อที่ว่าทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันที่จะประสบความสาเร็จถ้ามีความประหยัดมัธยัต,ทยติทุ่มเทกับการทํางานอย่างหนักซื่อสัตย์รักครอบครัวและเชื่อมั่นในการค้าเสรีซึ่งแนวคิดเหล่านี้เนี่ยก็ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของรูดอฟและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆน้ำร้อยน้ำพันอยากแสดงออกและได้รับการยอมรับความสามารถพิเศษของตนเหมือนอย่างเจ้ากวางเรนเดียน,น้อยตัวนี้นี่เอง ผมว่านี่แหละครับนี่คือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวของรูดอฟอันเป็นที่มาของชื่อฮิ s สท็อกตอนนี้นั่นเนองเอาล่ะครับแปลว่าฮิสท็อกตอนที่121ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของปี2563ด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเก็ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บทสาวคลาวและ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็แชร์เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยแล้วก็มาพบกับ HisTalk by เชยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ตอนค่ำๆวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ His t และในโอกาสที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะผ่านปี2513เข้าสู่ปี2514กันแล้วผมขอให้ทุกท่านประสบโชคดีสุขภาพแข็งแรงสำเร็จสมหวังปราศาจากอุปสรรคใดๆในชีวิตตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเชจากวมยุทธ,ธาธนนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีปีใหม่ครับ